สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ อีกไม่นานจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ดีหรือไม่ดี มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอามาคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สำหรับใบแรกนะคะ จะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย เป็นปีที่คุณจะมีความคิดดีๆ หรือมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะ นะ เป็นเจ้าโปรเจกต์กันเลย มีสิ่งที่คุณอยากจะทำเยอะแยะมากมาย แต่ก็ขอให้ทำแบบทีละอย่างนะคะ อย่าทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน เพราะเดี๋ยวมันอาจจะกดดันสร้างความเครียดให้กับเราได้นะ ทำทีละอย่างเราก็เลือกทำในสิ่งที่เราถนัด มีความรู้ มีความสามารถกับสิ่งนั้นก่อนนะ ก็มีแนวโน้มที่คุณจะสามารถทำตามเป้าหมาย ทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ เรามีไอเดียอะไรที่ดี เราควรที่จะลงมือทำด้วย อย่าเพียงแต่คิด อย่างเพียง อย่าเพียงแต่ฝันอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำนะ เกิดจากความพยายาม ความมุ่งมั่น ตั้งใจของตัวคุณนั่นเอง ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เป็นปีที่คุณจะเจอจังหวะชีวิตที่ดี จังหวะชีวิตในเรื่องของความสำเร็จ ความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ก่อนหน้านี้หลายสิ่งหลายอย่างมันดูติดขัด มันดูมีปัญหานะคะ เนี่ยนับจากนี้ชีวิตจะราบรื่นมากขึ้น เหมือนโชคชะตาได้เปิดทางให้คุณแล้วนะคะทำอะไรก็ดูดีนะ ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย มีดวงที่จะได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่ได้มาโดยเสน่หา ได้โดยมาในแบบมรดกตกทอดก็ได้นะคะ หรือได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณนั่นแหละนะ ได้สร้างรากฐานชีวิตที่มีความมั่นคงมากขึ้น ได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะคะ คุณจะมีบทบาทหน้าที่ที่ดีขึ้น มีความรับผิดชอบสูงขึ้นนะคะ นะ ก็โดดเด่นมากๆ เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะ ดังนั้นเราก็ต้องหมั่น พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อะไรที่เราไม่เคยทำ เราลองเปิดใจที่จะทำดูบ้าง เราอาจจะชอบแล้วก็ไปได้ดีกับสิ่งนั้นก็ได้นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าก็จะบ่งบอกถึงความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะในชีวิตของชาวราศีกรกฎนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้มีกิจการเป็นของตัวคุณเองนะ เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีอำนาจในการบริหาร อำนาจในการสั่งการนะคะ เนี่ยมีดวงของการมีบ้าน มีที่ดินเป็นของตัวคุณเองนะ กำลังที่จะสร้างความมั่นคงก้าวหน้าให้กับตัวคุณมากขึ้นนะคะ หรือเป็นการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างนะ ก็ต้องฉลองกันหน่อยนะคะ เป็นปีที่คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังหรือพลัง มีความฮึกเหิมในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น คุณอยากจะสร้างความสำเร็จ สร้างความก้าวหน้า สิ่งที่คุณแสวงหาไขว่คว้านะ หรือทางที่มันเหมาะสมกับคุณ คุณก็จะได้เจอสิ่งนั้นนะคะ ได้เจอสิ่งที่ดี เจอสิ่งที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสมกับคุณมากขึ้น อาจจะเป็นปีที่คุณสามารถจับทางถูกนะคะ เหมือนเราเลือกเส้นทางชีวิตได้ถูกที่ถูกเวลา ทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จได้ดี ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ คุณจะได้รับการเติมเต็มความสุข ได้รับการดูแลเอาใจใส่ในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนนะคะ หากคุณกำลังรู้สึกผิดหวังเสียใจ ก็จะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนรักของคุณนะ เป็นเพื่อนของคุณก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่จะพิสูจน์ได้นะว่าใครคือเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ หรือเป็นคนในครอบครัวนั่นแหละนะที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ คอยเป็นกำลังใจ คอย support คุณในทุกๆเรื่องนะคะนะก็โดดเด่นดีมากๆ แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการมีความสุข คุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบ ได้ทำตามความฝันก็ได้นะคะ คุณมีความฝันอะไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คุณสามารถที่จะทำมันได้ แล้วก็ทำสำเร็จซะด้วยนะคะนะก็อย่างที่บอกไปว่าอย่าเพียงแต่คิด อย่าเพียงแต่ฝันนะมันจะไม่เกิดขึ้นจริง ถ้าเราไม่ลงมือทำนะคะ ไพ่แสงนะชนะในทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นปีที่ดวงพุ่งแรงนะแซงทุกโค้งกันเลยทีเดียว ไม่มีใครจะเอาคุณลงเลยนะคะนะดวงดีดวงแรง มีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่ง อยู่เหนือศัตรู ถ้าเป็นการทำงานที่ที่มีการแข่งขันนะคุณก็จะได้รับชัยชนะ ได้รับการประเมินผลงาน อาจจะมีเรื่องของการปรับตำแหน่งนะคะ ได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะคุณก็เป็นคนเก่ง มีความสามารถรอบด้าน มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในงานต่างๆได้เป็นอย่างดี บางคนเรียนจบมาสายหนึ่งแต่พอทำงานก็อาจจะทำงานอีกแบบหนึ่งที่ไม่ตรงกับสายเรียน แต่คุณก็สามารถทำได้ดีนะคะ แล้วก็ทำได้ดีซะด้วย มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในเส้นทางใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ จะทำอะไรก็ตามขอให้คุณจงเชื่อมั่นในความสามารถ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเรานะเรามีดีมากพอไม่ได้ด้อยไปกับเขาเลย แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้เสียกำลังใจนะคะะบางทีเราอาจจะมีต้นทุนชีวิตที่ไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นเขาอาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าทำมากกว่า ก็อย่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตา เราลำบากกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ ไพ่ Hermit เป็นปีแห่งการ ค้นคว้าหาความรู้ หรือเติมเต็มด้านความรู้ความสามารถก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้ไปฝึกฝนพัฒนา skill ทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้น เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีเรื่องของการลองผิดลองถูกนะคะ การวางแผนนะให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น เพื่อเวลาทำสิ่งต่างๆ มันก็จะได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็มีดวงที่มีครูบาอาจารย์ดี มีที่ปรึกษาดี ถ้ามีปัญหาอะไรมักจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาโดยทันทีนะคะนะก็ใครที่แนะนำเราบอกเรารับฟังเอาไว้บ้าง บางทีคำแนะนำต่างๆนั้น อาจจะทำให้คุณสุขุมรอบคอบมากขึ้น ก่อนที่จะทำอะไรออกไป หรือทำให้คุณสามารถที่จะรักษาผลประโยชน์ที่เป็นของคุณก็ได้นะคะ อัศวินไม้เท้านะเป็นช่วงที่คุณจะมีไฟมีพลังในการทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะมี passion อะไรใหม่ๆอ่ะอยู่ๆก็มีความคิดปิ๊งปังอยากจะทำอะไรบางอย่าง ที่มันจะสร้างความก้าวหน้าสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นปีที่คุณได้มีรถคันใหม่ออกรถใหม่ก็ได้นะคะ เพื่อ support การเดินทาง แล้วเนี่ยใครที่ทำงานแบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆ ก็จะดีมากๆ ยิ่งเดินทาง ยิ่งเห็นโอกาส ยิ่งเห็นความสำเร็จนะคะะบางคนจากที่ทำงานอยู่แต่แต่ในออฟฟิศนะอยู่กับที่ในในปี สองห้าหกเก้า นี้ อาจจะมีเรื่องของการทำงานนอกสถานที่ อาจจะต้องไปพบปะผู้คนมากขึ้น รู้จักผู้คนมากมายนะคะ ดังนั้นนะการเข้าสังคม การมีปฏิสัมพันธ์กับคน การพูดการสื่อสารเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากๆนะก็ขอให้พูดสื่อสารที่แบบชัดเจน เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนั่นแหละนะบางทีเราทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีม มันอาจจะมีเรื่องของการโต้เถียงกันไม่เข้าใจกันบ้างนะโดยเฉพาะการสื่อสารนั่นแหละที่อาจจะผิดเพี้ยนกันไป ถ้ามี เรื่องของการประชุมงานต่างๆ ถ้าประชุมเสร็จแล้ว เราลองรีเช็คดูว่าเข้าใจตรงกันไหมนะก่อนที่จะแยกย้ายไปทำงานของแต่ละคนเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดนะคะ บางทีนะพูดถามว่าเข้าใจก็เข้าใจแต่พอไปทำนี่อาจจะทำไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ไพ่ Queen of Wands นะก็เป็นไพ่งานที่ดีอีกหนึ่งใบเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับตำแหน่ง มีบทบาทหน้าที่ที่ดีขึ้น คุณอาจจะได้ทำงานที่ที่มันอาจจะต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ใช้ประสบการณ์ทำงานสูง ก็อย่ากดดันนะคะ เราก็เอาประสบการณ์นะงัดเอาศักยภาพของเราเนี่ยเอาออกมาใช้ให้เต็มที่ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ไปขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้นะจะได้ทำให้การทำงานนั้นมันก็จะราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นปีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยโอกาสที่ดีนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะโอกาสในการสร้างอาชีพ โอกาสในการสร้างเงินด้วยนะคะนะบางทีมันก็มีโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะเราก็ต้องทำตัวให้พร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วโอกาสที่ดีก็จะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณเองนะคะแล้วก็อย่ามองข้ามกับโอกาสที่มันไม่ได้ดูใหญ่โต เพราะว่าอาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้นะคะรวมถึงอาจจะเป็นปีที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต ซึ่งมันก็มาจากการลงมือทำจากการทำงานจากความรู้ความสามารถของตัวคุณนั่นแหละนะคะ เป็นปีที่รู้สึกว่าจะหาเงินได้ง่ายขึ้น อาจจะมีลู่ทางในในการหาเงินใหม่ๆก็ได้นะคะนะโชคลาภนะความสำเร็จก็เข้ามากันแบบจัดเต็มกันเลย ปิดท้ายด้วยไพ่หกถ้วยนะคะ ก็จะเป็นไพ่ของความรักความสัมพันธ์ดีๆ ที่จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นการกลับมาของคนคุยคนเก่าก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะหวนกลับมา คนคุยเก่า แฟนเก่านะ ความสัมพันธ์ดีๆ ที่มันจะหวนกลับมาทำให้คุณได้รำลึกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คือถ้าต่างคนต่างโสด มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันใหม่กลับมาคืนดีกัน สานสัมพันธ์กัน หรืออาจจะเป็นการกลับมาเพื่อขอโทษกัน อโหสิกรรมให้กันและกันก็ได้นะคะ เหมือนการพบเจอในครั้งนี้มันจะเกิดมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้น บางคนอาจจะไม่ได้มาเป็นแฟนกันแต่ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีแบบเพื่อน แบบมิตรภาพที่ดีก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งของเพื่อนเก่า เพื่อนที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันมานาน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ connection ที่ดีต่อกันมีการทำอะไรบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะคะก็จะมีโชคลาภจากการเข้ากลุ่มจากการเข้าสังคมนะจากการพูดจากการสื่อสารที่จะส่งผลดีมากๆนะคะแล้วก็ขอให้ชาวราศีกรกฎรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรักของเราเพื่อนฝูงของเราเวลาที่มีปัญหานะที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ก็มีคนรอบข้างนั่นแหละนะที่คอย support คุณคอยช่วยเหลือคุณทำให้คุณรอดพ้นจากความยากลำบากต่างๆไปได้นะคะก็ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรกระทำความดีในรูปแบบต่างๆทำดีในแบบที่ไม่ทำให้คุณเดือดร้อนแล้วก็มี limit ด้วยอย่าใจดีมากเกินไป อย่าไปช่วยเหลือใครเกินตัวเพราะเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะทุกอย่างมันก็ต้องมี limit ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะแล้วก็พยายามวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีแม้ว่าคุณจะหาเงินได้เยอะนะคะการเงินดีแต่ถ้าเราเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเงินก็อาจจะหมดได้เหมือนกันนะก็ขอให้จัดสรรนะเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ลงตัวก็จะทำให้คุณมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปอย่างแน่นอนนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การทำงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาบารมีเพิ่มพูนขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่คุณสมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ